วันนี้ คุณครูจะสอนเรื่องบทฝึกห้องเรียนต้นแบบนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องบทฝึกที่ หนึ่งเรื่องอะไรคะบทฝึกที่หนึ่งเรื่องอะไร การเดินเดินอย่างมีสติอ่ะมีกี่กระบวนการคะ อ่ะมีห้ากระบวนการหนึ่ง หนึ่งสติสอง สังเกตสาม ระลึกรู้จำหลักธรรมหลักวิชาการสี่ คิดคิดพิจารณา ว่าจะทำหรือไม่ทำใช่ไหมคะลูกห้าก็อะไรคะตัดสินใจแล้วก็ลงมือว่าทำหรือไม่ทำนะคะอ่ะเก่งมากค่ะงั้นครูขอทบทวนขั้นตอนแรกสติสติคืออะไร อ่ะมีสติในการเดินอ่ะ
รู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะทำอะไร
อ่ะรู้ตัวว่ากำลังจะทำอะไรก็คือกำลังจะเดินนั่นแหละใช่ไหมลูกแสดงว่าเราต้องรู้อยู่สองอย่างคือรู้อะไรก่อน รู้ใจแล้วก็รู้ตัวอ่ะสติมาแล้วเราก็ค่อยเดินแล้วจากนั้นอะไรคะลูกสังเกตสังเกตอะไรบ้างเอาขอฝั่งนี้สังเกตอะไรบ้างหนึ่ง เอาอะไรดี สังเกตอะไร อ่ะสังเกตสิ่งของว่ามีกีดขวางไหมอ่ะอะไรอีกสังเกตอะไรอีกลูก อ่ะมาทางนี้ก่อนอ่ะ
สังเกต เวลา
เวลาว่าใช่เวลาที่เราจะเดินไหมหมดคาบหรือยังอ่ะ
มีสัตว์อะไรอยู่ข้างล่าง
อ่ะมีสัตว์อะไรไหมลูกหมดหรือยัง ยังนะ
สังเกตคน
สังเกตคนว่ามีคนอยู่ตรงนั้นไหมมีบุคคลอันตรายไหมอ่าแล้วอะไรอีกคะหมดหรือยังสังเกตหมดหรือยัง
เกตสถานที่
สังเกตสถานที่ว่าที่ที่เราจะไปไปได้ไหมอ่าเป็นที่ต้องห้ามไหมหรือไปได้อย่างเช่นห้ามเดินลัดสนามหญ้าก็แสดงว่าตรงนั้นเดินได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ อ่าดีมากจากนั้นอะไรลูกหลักธรรมถ้าเราเดินอย่างมีสติเนี่ยหลักธรรมคืออะไร หลักธรรม ศีลศีลอะไร ศีลห้าข้ออะไร ข้อหนึ่งคือ ห้ามฆ่าสัตว์และ ไม่เบียดเบียนสัตว์ก็คือเราจะได้ไม่ต้องฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์แล้วข้ออะไรอีกหมดหรือยัง ข้อ ข้ออะไร ข้อสามยังไงคะกาเม อ่ากาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีใช่ไหมลูกไม่ผิดศีลข้อสามยังไงอ่ะใครขยายความได้อ่ะผู้หญิงขยายความได้ไหมลูก ไม่เจ้าชู้มันเกี่ยวกับเดินยังไง อ่า เดินไม่เดินยั่วยวนเนาะไม่เดินยั่วยวนเพศตรงข้าม ไม่เดินกวนประสาท <laughs> เออไม่เดินเขาเรียกแบบนักเลงอันนี้ก็ศีลข้อหนึ่งเดินยั่วยวนก็เป็นศีลข้อสามก็ต้องเดินแบบไหนลูกโค้ชของเราว่ายังไงคะอ่ะเดี๋ยวขอตัวแทนเนาะอ่ะแถวนี้ลูกกับแถวนี้ลูกอ่ะลองยืนซิลูกยืนจัดลำดับไหล่อ่ะออกมายืนตรงกลาง อ่าเดี๋ยวเราจะลองดูซิว่ายืนยืนแบบไหนเดินแบบไหนเดี๋ยวเราจะออกไปทำนอกห้องเนาะลูก
รหัสการเดิน
อ่ะพูดพร้อมกันลูกทั้งห้องเลยรหัสการเดิน
รหัสการเดิน
อะไร
สติ มองตรงก้าวไม่ชน
อ่ะสติมีหรือยังอ่ะตอนนี้นึกสิลูกเรากำลังจะเดินเรามีสติหรือยังมองคือสังเกตมองทางใช่ไหมลูกมองทาง เก้าเก้าอย่างยังไงลูกอ่ะเก้าอย่างเต็มฝ่าเท้าตรงอะไรตรง หลังอ่ะดูซิเพื่อนหลังตรงไหมอ่ายืนยังไงให้ตรง อ่า อ่ะ เดี๋ยวเดินหน้ามาหน่อยอ่ะเดินหน้ามาหน่อยลูกเดี๋ยวให้กลับหลังอ่าเดินหน้าขึ้นมาเดินตามกันมาเลยลูกไม่เดินก้มไม่หาของดูเลยนะคนไหนเดินผิดเดินถูกทั้งหมดกลับหลังหัน อ่ากลับหลังหัน อ่ะคนหน้าเดิน เดินเออ อ่ะเดินไปจนสุดเลยแล้วก็หยุดลูกอ่ะ ทั้งหมดแถวตรงกลับหลังหัน อ่ะเดินอีกรอบนึงเดินอีกรอบนึงมาถึงข้างหน้าเลยลูกเดี๋ยวเราจะออกไปเดิน อ่ะดูซิเพื่อนอ่ะมองด้วยมองดูเพื่อนด้วยว่าเพื่อนเดินถูกไหมเดินอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็มือไม่เกะกะเลยใช่ไหมลูกเมื่อกี้ที่เพื่อนเดินก็คือเก็บมือไม่ได้ไว้ข้างหลังแต่เดินธรรมดาเก็บมือไว้ไม่เอามือไปแหย่เพื่อนใช่ไหมลูกแล้วก็เดินหลังตรงหน้ามองตรงอ่ะปรบมือให้เพื่อนสองแถวด้วย
รหัสการเดิน สติ มองตรงก้าวไม่ชน